สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราเจอกันสองครั้ง จะได้หายคิดถึงกันไปเลยดีไหมคะ อ่า วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูฝ้ายในกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ จากคาบที่แล้วนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตในชนบทไปแล้ว เป็นอย่างไรคะ เด็กๆชอบไหมคะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าชีวิตในชนบทมีอะไรบ้าง เขาดำเนินชีวิตกันอย่างไร แล้วเด็กๆได้ดูนิทานเรื่องของขวัญจากดินหรือยังคะ อ่า เด็กๆต้องได้ดูแล้วแน่ๆเลย ชอบไหมคะ อืม วันนี้คุณครูฝ้ายนะคะ จะพาเด็กๆมาสร้างภาพจากใบไม้ เนื่องจากว่าในชนบทของเรานะคะ เด็กๆมีต้นไม้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ วันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายก็เลยจะชวนเด็กๆมาสร้างภาพจากใบไม้ เด็กๆอยากทำหรือยังคะ อ่า เด็กๆชักจะอยากทำแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ของคุณครูฝ้ายนะคะ มีใบไม้ เป็นใบไม้หลากหลายชนิดได้เลยนะคะ เด็กๆที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้าน หรือที่เด็กๆหาได้ตามแถวที่บ้านของเด็กๆนะคะ กาว พู่กัน กระดาษ เอ สี่ และสีเทียน หรือสีไม้ก็ได้นะคะ เอาไว้ตกแต่งภาพของเราค่ะ เมื่อเด็กๆเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เด็กๆ นำใบไม้ที่เราหามานะคะ ทากาวลงไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ เมื่อเราทากาวจนทั่วใบไม้แล้วนะคะ เด็กๆ คุณครูฝ้ายก็จะนำไป แปะบนกระดาษ ใช้มือกดลงไปนะคะ ต่อไป อีก อีกใบหนึ่งนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆลองดูนะว่าเมื่อคุณครูฝ้ายทำเสร็จแล้ว คุณครูฝ้ายจะแปลงร่างใบไม้เป็น ตัวอะไร ใบไม้นะคะ เด็กๆสามารถหาได้ตาม ที่ที่บ้านของเด็กๆเลยนะคะ ใบอะไรก็ได้นะคะ คุณครูฝ้ายจะแปะตรงนี้ กดลงไปเลยค่ะ อ่า ต่อไป ยังไม่หมดนะคะ ทากาวลงไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะเด็กๆ เพราะใบไม้จะได้ติดกับกระดาษนะคะ เมื่อเราทากาวเสร็จแล้ว เราก็จะนำไปแปะ เอ๊ะ คุณครูฝ้ายจะทำเป็นรูปอะไรนะ เด็กๆต้องอยากรู้แล้วแน่ๆเลย ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ อ่า เมื่อเราทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไปแปะอีกข้างหนึ่ง แบบนี้ แล้วเราก็รอให้กาวแห้งนะคะ เมื่อกาวแห้งเสร็จแล้วเราก็จะมานำสีเทียนวาดภาพตกแต่งลงไปค่ะ เมื่อกาวแห้งแล้วนะคะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาวาดภาพต่อเติม เพื่อแปลงร่างใบไม้ที่คุณครูฝ้ายติดไปเมื่อสักครู่นะคะ คุณครูฝ้ายจะวาดภาพต่อเติมลงไป เอ๊ะ เด็กๆว่าเหมือนตัวอะไรคะ มีตา แล้วก็มีหนวด เหมือนตัวอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูฝ้ายวาดเจ้าผีเสื้อนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ คุณครูฝ้ายก็จะวาดภาพตกแต่งลงไป ให้เต็ม ให้เต็มกระดาษของเราเลยนะคะ ผีเสื้อก็จะอยู่กับสวนดอกไม้ คุณครูฝ้ายก็จะวาดดอกไม้ลงไป วาดไปเยอะๆเลยนะคะ เป็นสวนดอกไม้เลยนะคะเด็กๆ ดอกไม้พอหรือยังเอ่ย ตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะเด็กๆ อ่า คุณครูฝ้ายจะวาดก้อนเมฆลงไป สองก้อน สวยหรือยังคะ เริ่มจะสวยแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไประบายสีตกแต่งกันเลยนะคะ คุณครูฝ้ายเลือกใช้สีแดง ตกแต่งลงไป สีนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆมีสีไม้ เด็กๆก็ใช้สีไม้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครมีสีเทียนก็ใช้สีเทียนเหมือนคุณครูฝ้ายได้เลยนะคะ อ่า คุณครูฝ้ายจะสลับสี จะได้สวยงาม เด็กๆระบายตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ อ่า เจ้าผีเสื้อเสร็จแล้ว ต่อไปเราจะมาระบายสีตกแต่งดอกไม้ของเรานั่นเอง เด็กบางคนนะคะ อาจจะแปลงร่างเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ที่ไม่ใช่ผีเสื้อนะ แล้วก็วาดภาพตกแต่งมาให้สวยงามได้เลยนะคะ อืม ดอกไม้อาจจะมีหลายๆสีหน่อย บางคนอาจจะระบายสีใส่รุ้งลงไปได้นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆ ก้อนเมฆของคุณครูฝ้ายนะคะ คุณครูฝ้ายใช้สีน้ำเงินระบายตรงขอบก่อนนะคะ เพื่อให้สวยงาม แล้วก็นำสีฟ้านะคะ มาระบายด้านใน เห็นไหมคะ ก้อนเมฆของเราก็จะสวยขึ้น เสร็จแล้วค่ะ ผลงานของคุณครูฝ้ายนะคะ นำใบไม้มาแปลงร่างเป็นผีเสื้อ นอกจากจะนำใบไม้มาแปลงร่างเป็นผีเสื้อ เด็กๆคะ เรายังนำใบไม้มาแปลงร่างให้เป็นเจ้าปลา เมื่อเด็กๆนำใบไม้มาแปลงร่างให้เป็นเจ้าปลาแล้ว เด็กๆก็วาดรูปต่อเติมให้สวยงามเลยนะคะ แต่เด็กๆอาจจะนำใบไม้มาทำเป็นเจ้าปลาสองตัวหรือสามตัวก็ได้นะคะ แล้วก็วาดภาพต่อเติมลงไปให้สวยงาม แล้วก็ยังมีเจ้ากระต่ายน้อยที่คุณครูฝ้ายนำมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ แต่เด็กๆสามารถนำใบไม้มาตกแต่งเป็นรูปอะไรก็ได้นะคะ ตามความคิดของเด็กๆเลย เมื่อเด็กๆนำมาตกแต่งเสร็จแล้วก็แปลงร่างให้สวยงาม พร้อมกับวาดรูปภาพเพิ่มเติมลงไปให้เต็มกระดาษเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆชอบไหมคะวันนี้ที่เราได้ทำกิจกรรมสร้างภาพจากใบไม้ คุณครูฝ้ายอยากเห็นจังเลยค่ะว่าเด็กๆแปลงร่างใบไม้ของเด็กๆเป็นรูปอะไรกันบ้าง เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม ระบายสีให้สวยงาม แล้วถ่ายวิดีโอ พร้อมกับเล่าเรื่องราวที่เด็กๆวาด ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเด็กๆเก่งกันทุกคนเลย สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฝ้ายหมดเวลาแล้ว แล้วกลับมาพบกับคุณครูฝ้ายได้ใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย